สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมขุนเพชรแก้วมุ้ยทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลทับยา อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ มาพบกับคุณป้ามะยมจันอินนะครับ ท่านเป็นเกษตรกรผู้ที่มีความสามารถเรื่องการทำนาแบบลดต้นทุน โดยการใช้นะครับจุลินทรีย์ต่างๆ สารไล่แมลงชีวภาพนะครับ แล้วก็คุณป้าเนี่ยยินดีที่จะเผยแพร่ความรู้ดีๆแบบนี้ผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม เดี๋ยวเราไปพบกับคุณป้ากันครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณป้ามะยมจันอินแล้ว สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณป้าจะมาแนะนำสูตรอะไรครับ เห็นมีอุปกรณ์วัสดุมากมายเลย
วันนี้นะคะจะมาแนะนำการทำน้ำหมักสารไล่แมลง ไล่แมลง
น้ำหมักสารไล่แมลงโอ้นะครับ
ค่ะไล่แมลงทุกชนิดนะคะ
ใช้ไล่แมลงทุกชนิดด้วย
เพี้ย
ครับผม
เพี้ยกระโดดก็ได้ค่ะ
เพี้ยกระโดดก็ได้
ค่ะ
นะฮะ มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างครับ เห็นโอ้โหมากมายเลยทีเดียว
<laughs> อันนี้นะคะเดี๋ยวแนะนำทีละอย่างนะคะ
ครับ
อ่ะอันนี้นะคะคือคือ ยาสูบค่ะยา
นี่คือยาสูบ
ยาสูบที่เขาทิ้งแล้วอ่ะ ที่เขาไม่ใช้อ่ะ
ครับ
เราซื้อในอัตราที่ได้สุถูกนะคะ
ครับ
อ่านะคะ เพื่อจะมาทำสารไล่แมลงแล้วก็นี่คือบอระเพ็ด
บอระเพ็ดนะครับ
ค่ะบอระเพ็ดเนี่ยบอระเพ็ดนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ นั่นคือนี่คือสะเดา
นี่คือใบสะเดานะครับ
ใบสะเดาจะเป็นลูกเป็นต้นเป็นเม็ดได้ค่ะสะเดานะคะ
อืม
อันนี้คือไหลแดงนะคะ ไหลแดงค่ะ
ใบแดง ครับ
ไหลแดงค่ะ ถ้าไม่มีไหลแดงก็ใช้ไหลขาวก็ได้นะคะ
อืม
คือมันยังขาดอีกสองอย่างนะคะ คือกอยกับหนอนตะหยากนะคะเพราะว่ามันอยู่ไกลเรามาไม่ได้นะคะ
อืม อ่า ครับ ก็ถ้ามีก็คือกอยกับหนอนตะหยากก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ อันนี้นะคะ คือตะไคร้หอม
ครับ นี่
ค่ะ ตะไคร้หอมนะคะ
จำเป็นไหมครับ ต้องใช้ตะไคร้หอมมันมีมีหลายพันธุ์
จำเป็นค่ะ
ต้องใช้พันธุ์นี้อย่างเดียวเลย
ค่ะ
อ๋อ นี่ฮะ ต้องคือใช้ตะไคร้หอม เพราะว่ามีกลิ่นหอม
มันกลิ่นหอมค่ะ
อืม นะครับ
มันเป็นตัวไล่ค่ะ
และนี่คือ
อันนี้คือ ใบสาบเสือ
ใบสับ อืม
เหม็นมาก
ครับ นี่คือ
อ่ะตัวนี้เหม็นมากนะคะ
ครับ
คือเพราะว่าพอหนอนพวกแมลงได้กลิ่นมันก็ไปแล้ว มันเหม็นนะคะ
อืม สรุปโดยรวมก็คือใช้พืชที่มีความขม
ความเหม็น
ความเหม็นความขม
ค่ะ
นะมีกลิ่นฉุน
อันนี้คือพริกแกวหรือพริกแห้งพริกอะไรก็ได้นะคะ
อ๋อ ยังมี
ที่
ครับ
ที่ที่แห้งแล้วหรือที่ทิ้งทิ้งที่เราไม่ได้ใช้อะค่ะ
อืม ครับ ก็คือจะใช้ความเผ็ดของพริกด้วย
ทำถึงร้อนความร้อนของพริกค่ะ
นะครับ อืม นี่นะครับ นี่คือวัสดุอุปกรณ์ เรามาเริ่มทำกันเลยไหมครับ คุณป้าครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะ คุณผู้ชมครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมมาทั้งหมดนี้นะครับ เราจะนำมาใช้หนึ่งส่วนเท่าๆกันนะครับ แล้วรวมถึงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของอันนี้คือ กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ ที่จะเอามาเป็นส่วนผสม รวมถึงอันนี้จะต้องใช้มากกว่า วัสดุอุปกรณ์อื่นไหมครับ ยาฉุนเนี่ยนะครับ
มากกว่าค่ะ
มากกว่าเยอะไหมครับ
ก็คือว่าถ้ามันมีพื้นที่ไหนที่มีเพลี้ยกระโดดเยอะให้ให้ใช้เยอะหน่อย
ครับ อื มนะครับถ้าเรามีพื้นที่ที่มีเพี้ยกระโดดให้เพิ่มยาฉุนเข้าไปนะฮะเรามาเริ่มทำกันเลยครับต้องทำอย่างไรก่อนครับ
ก็เอาทุกอย่างหยิบมาเท่าๆกันเลย
ครับนำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
นะฮะก็คือนำส่วนผสมทั้งหมดมาผสมกัน
ค่ะ
นะครับนะฮะ นี่นะครับ ผมหยิบให้เองเลยเนาะนี่นะครับ นำมาตัวอย่างเท่าๆกัน จากนั้นเราก็ใส่อะไรครับใส่
ใส่ อันนี้นะคือคือกากน้ำตาล สมมุติว่าเราหมักแค่นี้นะคะ
ครับ
ตักกากน้ำตาลใส่เลยนะคะ
อ่า ครับใส่กากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลลงไป
น้ำตาลลงไป นี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำ
ใส่น้ำ นะครับเติมน้ำลงไปหนึ่งส่วนเท่าๆกันนะครับตามอัตราเดิมเลย
นะคะ ค่ะ
เห็นคุณป้าบอกว่าต้องผสมพอดอเจ็ดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอเสร็จแล้ว
อืม
หลังจากนี้แล้วเราก็ใช้พอโดเจ็ดนะคะ
ครับพอเราผสมส่วนผสมทั้งหมดขั้นตอนสุดท้ายคือใส่สาร
พอโดเจ็ด ได้สารพอโดสารเร่งนะคะ
สารเร่งพอดอเจ็ดลงไป
ค่ะ
นะครับฉีกใส่ลงไปเลยใช่ไหมครับ
ฉีกใส่ฉีกใส่แล้วคนค่ะ
ครับ
คนให้เท่าเข้ากัน คนให้นาน
อืม
คน แล้วหมักไว้ รุ่งขึ้นเรามาคนต่อ
อืม
คนอย่างนี้ทุกวันถึงครบเจ็ดวัน
อืมคนให้ครบเจ็ดวัน
ค่ะ
ครับแล้วขั้นตอนการหมักเลยครับหมักต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
สามเดือนค่ะ
สามเดือนนะครับสามเดือนถึงจะนำมาใช้งานได้
ค่ะ
นะครับคือขั้นต่ำเลยเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วขั้นตอนอัตราการนำไปใช้เนี่ยนะครับใช้อย่างไรครับ
อัตราใช้ก็คือร้อยซีซี
ร้อยซีซีนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ต่อน้ำ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรเหมือนกัน
ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ สูตรนี้เนี่ยนะครับสามารถไล่แมลงได้ทุกชนิดจริงๆเลยใช่ไหม
ทุกชนิดเลยค่ะ
นะครับ confirm เลย
ค่ะ confirm ได้เลยค่ะ
นะครับ นี่นะครับ
เพราะทำสิบปีแล้ว
นะฮะสิบปีแล้วนะครับวันนี้นะครับทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณป้ามะยมนะครับขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับที่มาให้ความรู้ดีๆแบบนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปวิดีโอเกษตรดีๆแบบนี้นะครับผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ